ถึงจะไม่ได้อยู่ช่องเดียวกันแล้ว แต่ก็ต้องบอกเลยว่าคู่รักพระนางโบว์เมลดาและมิกค์ทองระย้า ที่ประกาศสถานะกันชัดเจนด้วยการเลื่อนจากเพื่อนมาเป็นแฟน ก็หวานไม่แพ้คู่อื่นๆ แถมโมเมนต์ยังมาบ่อยมาถี่ จนแฟนๆฟินไปตามๆกัน อย่างล่าสุดโบว์เมลดา ก็เพิ่งออกมาโพสต์ภาพคู่ในทริปที่ไปเที่ยวด้วยกัน พร้อมแคปชั่นชวนแฟนๆไปร่วมให้กำลังใจในงานอีเวนต์ที่ทั้งสองคนกำลังจะออกคู่กันเร็วๆนี้ ทำเอาแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์แซวกันเป็นแถวว่า สวีทมาก ขนาดน้ำตาลยังยกธงขาว เบาหวานจะขึ้นตาแล้ว แต่ที่เด็ดที่สุดก็เห็นจะเป็นการที่เพื่อนๆดาราเข้ามาคอมเมนต์แซวกันยกใหญ่ อย่างอั๋น อัครพัฒน์ที่เข้ามาแซวว่า เธอแย่งของของฉัน ซึ่งสาวโบก็ตอบไปแบบสวยๆว่า ฉันไม่ได้แย่งเขามาเอง และยังมีคอมเมนต์ที่บอกว่าน่ารักจัง ที่นางเอกสาวเข้าไปตอบว่าหนูบอกแล้ว แหมตอบคอมเมนต์สุดแฮปปี้ขนาดนี้ไม่บอกก็รู้ว่า in love มากขนาดไหน